Aungpao นี่ไงพี่แป้งzbingz
พี่ท่านไหนที่ซื้อบัตรมาแล้วนะคะออนไลน์แล้วพอแล้วอยู่ ขาบอกเลยว่า
อยู่เฉยๆก่อนดี
มีบัตร
มีบัตรแล้วค่ะ
แข็งแล้วด้านนี้เลยครับมีบัตรแข็งยังครับ
สำหรับพี่ๆที่
ยังค่ะ
อ๋อแรก 350 1,000 1,500
จะสแตมป์บัตรจากรถนะคะ เดินนะคะไป
350ค่ะ
ด้านนี้
ทางก่อนขึ้นชั้น 6 นะคะ จุดลงทะเบียนสื่อมวลชน เราจะมีเจ้าหน้าที่นะคะอยู่คอยให้บริการกับการปั๊มนะคะหรือว่าสแตมป์บัตรจากรถเพราะฉะนั้นที่
มีคนดีใจแล้วหนึ่ง เห็นไหม หาของกิน เดี๋ยวค่อยหาของกินลูกนะเอาบัตรก่อนนะคะ
และเดินไปด้านหลัง backdrop เลยค่ะ อ่ะสวัสดีพี่ซับค่ะยกมืออยู่พี่ซับยกมือหน่อยค่ะ ยกมือหน่อยนะคะ ตอนนี้พี่ท่านไหนที่บอกว่าซื้อบัตรแล้วมีบัตรเรียบร้อยแล้วค่ะ หาทางเข้าแลกบัตรไม่เจอ เดินมาที่พี่ฟ้าของเรายกมืออยู่
350ค่ะ
ตรงนี้ นะคะแถวยาวตรงนี้จะเป็นสำหรับลูกค้าที่ ซื้อนะคะ
เอาเปาบัตรด้วยครับนี่
ขอบคุณค่ะของที่ระลึก
เออ
ของที่ระลึก
อ่ะถือ ไปถ่ายหน้า backdrop ด้วยไปเขียนถึงพี่แป้งไปว่าจะเขียนว่าอะไรบ้างอะ โอเคปะ ไปเขียน Post-it เลยไปเอาปากกาไหมมามีปากกามา หรือหนูจะเอาปากกาตรงนั้นก็ได้ แปะเลยแปะตรงไหน ขอดูหน่อย เขียนว่าอะไรเอ่ย ของด้วยวันนี้มาทำอะไรคะ
เหรอครับดูที่ไหนอะลูก ตรงนู้นสยามพารากอนเนาะงานอะไรอะลูกนี่ The First Fan Meeting ใช่ไหมจริงๆ ไปพี่แป้ง
ป้ายนี่ยังเบลเลอร์เลย
เราไปลงไปข้างหน้ากันเลย
ลงอะไรกัน Aungpao รอป้าก่อน ป้า
สวัสดีครับสวัสดีครับโอเคพบกับเราสองคนอีกครั้งนะครับแนะนำตัวอีกสักรอบ
สวัสดีเพื่อนๆ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่งาน zbing First Fan Meeting ทุกคนได้มาเต็มที่กับงานมากๆนะคะ แล้วก็พอแบบ
พอเปิดขายบัตรวันแรก มีน้องเข้ามาซื้อบัตร ไม่ถึง1 นาทีก็เข้ามาซื้อแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วคือเราใช้เวลาแค่2 วันเท่านั้นนะคะ ในการแบบขายบัตรจนหมดนะ รู้สึกว่าประทับใจมากนะคะ ประทับใจมากๆนะ และหลังจากนี้นะคะ แป้งแบบ คือวันนี้เป็นวันที่ถือว่า ครบรอบ 10 ปีนะคะ ในการทำช่อง zbingz ของเรานะคะ แล้วก็ดีใจมากที่เพื่อนๆเนี่ยมาร่วมงาน ดีใจที่มีเพื่อนๆ influ นะคะมาร่วมงาน แล้วก็น้องๆมาร่วมงานนะ วันนี้นะคะขอตั้งชื่อกลุ่มแฟนคลับได้ไหมคะ
มีด้อม อ๋อมีคือชื่อด้อมเหรอ
ไม่เคยตั้งชื่อกลุ่มแฟนคลับเลยแล้ว
วันแรกวันแรกวันแรก
ทุกครั้งเวลาเราเรียกเราก็จะเรียกว่าเป็นแฟนคลับพี่แป้งแฟนคลับพี่แป้งเนาะวันนี้ขอตั้งชื่อแฟนคลับแล้วกันนะคะ ต่อไปเราจะเรียกกลุ่มแฟนๆของเราว่า
ต้องบอกว่าไม่ถูก ไม่ถูก ที่ทายมาเมื่อกี้ผิดนะฮะ
เราขอตั้งกลุ่มแฟนคลับนะคะ เอาทุกคนจดไว้ต่อไปเราจะเรียกกลุ่มแฟนคลับนี้ว่า ฮะ
เอ้ยแบบ
หมูกระทะ
ไม่ได้ข้าวมันมาเหรอ
อันนี้น้องหิว อันนี้น้องเริ่มหิวแล้ว
ไม่หิว หิวตั้งแต่ก่อนแป้งมาแล้ว
อะไร
หมูกระทะข้าวแรก
น้องอยากกิน
งั้นขอเรียกกลุ่มแฟนคลับนะคะ กลุ่มแฟนคลับzbingz ว่า กลุ่ม ซิมบี้นะคะ ขอเรียกกลุ่มแฟนคลับว่าซิมบี้แล้วกันเนาะ
จิมมี่ครับโอ
ซิมบี้ ซิมบี้เนี่ยย่อมาจากอะไรนะคะ จริงๆแล้วเนี่ย zbingz นะคะจะเป็นตัวซอโซ่กับบอใบไม้ใช่ไหมแต่รู้สึกว่าคือเราจะแบบ
ครับ
กลุ่มzbingz กลุ่มzbingz มันก็จะเป็นชื่อช่องเราอะไรอย่างเงี้ยแต่อยากเรียก
อ่า
กลุ่มน้องๆอ่ะเป็นชื่อที่มันน่ารักน่ารักนะคะมีเพื่อนๆบอกว่าเฮ้ยแล้วซิมบี้มันจะพ้องกับซอมบี้หรือเปล่า
ครับ
น้องๆจะเหมือนซอมบี้หรือเปล่า
เออ
แต่แม่คิดว่ามันเป็นชื่อที่น่ารักมากๆแล้วมันเข้ากับน้องแมวที่บ้านด้วยเพราะน้องแมวที่บ้านชื่อซิมบ้า
อ่า
อ๋อ
แต่พี่รู้ป่าวว่าพอพี่ตั้งว่าซิมบี้อ่ะสักพักหนึ่งอ่ะเขาจะเกิดอาการย่อค่ะ
ครับ ทำไมอ่ะ
ตอนแรกเป็นซิมบี้สักพักหนึ่งเหลือบี
ดี นี่เต็มเต็มสองพยางค์เองแต่ย่อเลยซิมบี้
งั้นขอทวนอีกครั้งหนึ่งชื่อกลุ่มแฟนคลับzbingz ของเราชื่อกลุ่มว่า เอ๊ะขอบคุณมากนะคะ
อ่ะ
โอเค
ก็จบช่วงตอบคำถามเราไปก่อนแล้ว
ตอนนี้ ถูกต้องครับสมควรแก่เวลาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นขอเสียงชาวซิมบี้นะครับปรบมือนะครับก่อนที่จะส่งให้พี่แป้งzbingzและเพื่อนๆไปพักสักครู่ครับ
อันนี้แค่น้ำจิ้ม
ครับผมแล้วเมื่อไหร่กับแก้มจะมา
ถูก
Yeah. ต่อไปทุกคน เราจะให้ร่วมสนุกกันนิดนึง นั่งลงไว้ พอนับ 3 2 1 แล้วกระโดดขึ้นพร้อมกันโอเคไหม นั่งลง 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 3 2 1 แล้วกระโดดขึ้นพร้อมกัน นั่งลงไปเตรียมตัว 3 2 1 แล้วกระโดดขึ้นพร้อมกันรอสัญญาณจากพวกเรามา So get back. Yeah. Hey. เตรียมตัว
โอเคปะ อืม อ่านั่นแหละนั่นแหละ อ่า โอ้ย